ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระของ Accord ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมาก ด้วยความเป็นซีดานตัวใหญ่ ทำให้ท้ายรถสามารถใส่ของได้เยอะเหมาะกับการเดินทางทั้งครอบครัว หรือการบรรทุกสัมภาระในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ครบทุกจุด และระบบเสียงคุณภาพสูง ที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอารมณ์ ในเรื่องของราคาคาดว่ารุ่นที่จะเข้ามาจำหน่ายในไทย จะมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์และไฮบริด โดยราคาน่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน แต่ได้ฟีเจอร์ที่อัปเกรดเยอะกว่ามาก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานพรีเมียมคุณภาพสูง และใช้งานได้จริงในระยะยาว ซึ่งก็เป็นจุดแข็งของ Honda มาโดยตลอด ด้านสมรรถนะรุ่น สองพันยี่สิบหก Honda Accord มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้แรงบิดดีในรอบต่ำ ทำให้การเร่งแซงทำได้รวดเร็วขับสนุก และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น รุ่นไฮบริดใหม่ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงแรงดึงที่ดี และประหยัดน้ำมันอย่างน่าทึ่งระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนน และนุ่มสบายการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้เงียบขึ้นกว่า เดิมมากแม้จะวิ่งที่ความเร็วสูงก็ยังรู้สึกนิ่ง และมั่นใจนอกจากนี้ยังมี Honda Sensing รุ่นใหม่ ที่ใส่ฟีเจอร์ความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยอยู่ในเลนและระบบตรวจจับคนเดินถนนทำให้การขับขี่ในทุกสถานการณ์ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Accord เป็นรถที่น่าสนใจมากสำหรับคนไทย ที่กำลังมองหารถซีดานระดับพรีเมียมทั้งหรูประหยัดนั่งสบาย และมีเทคโนโลยีล้ำยุคครบทุกด้านถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้ทั้งครอบครัว และผู้ใช้งานที่ต้องการความภูมิฐานในทุกการเดินทาง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถซีดานระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Accord รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำขึ้นหรูขึ้น และขับดีขึ้นกว่าเดิมแบบสัมผัสได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นดีไซน์ใหม่ ถูกออกแบบ ให้ดูเรียบหรูสไตล์ผู้ใหญ่ แต่ยังมีเส้นสายความสปอร์ตที่ชัดเจนตามแบบฉบับของ Accord ทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งาน ในเมืองและการเดินทางไกลแบบครอบครัวเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในซีดานที่ครบเครื่องที่สุดของปีนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมไว้เต็มขั้นไฟหน้าเลดถูกออกแบบใหม่ ให้เรียวยาวเส้นสายคมชัดทำให้หน้ารถดูดุดัน และล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงกว้างช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลามองจากด้านหน้าด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบ ให้มีความ smooth และต่อเนื่องมากขึ้น เส้นคิ้วโครเมียมเพิ่มภาพลักษณ์ระดับหรูล้ออัลลอยดีไซน์พรีเมียมเพิ่มความสปอร์ตเข้ากันอย่างลงตัวส่วนด้านท้ายใช้ไฟท้ายเลดทรงใหม่ ที่ดูมีความเป็นรถยุคอนาคตมากกว่าเดิมภาพ รวมทั้งหมดนี้ทำให้ Accord สองพันยี่สิบหก ดูโดดเด่น และมีความหรูที่ขยับขึ้น ไปอีกระดับ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้าง และความหรูวัสดุภาย ในที่เลือกใช้มีคุณภาพสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังเบาะนั่งแผงคอนโซล หรือแม้แต่การตัดเย็บก็ทำได้อย่างประณีต หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่คมชัด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการตอบสนองลื่นไหลมากขึ้น มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเพิ่มบรรยากาศความล้ำภายใน รถเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้กระชับ และนั่งสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดีพื้นที่เบาะหลังยังกว้างขวางเหมือนเดิมให้ผู้โดยสาร นั่งได้สบายแม้เป็นผู้ใหญ่ตัวสูงระบบปรับอาก หาสอแบบแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับอุณหภูมิที่ต้องการอย่างทั่วถึง